สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้นที่อยู่ใน SET50 ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้า จะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ ด้วยความที่ในช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆก็พูดถึงหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าค่อนข้างบ่อยนะ ในคลิปนี้นะครับก็เลยจะมาพูดถึงหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าที่อยู่ใน SET50 นะครับ เผื่อเพื่อนๆกำลังมองหาหุ้นที่อยู่ในกลุ่มไฟฟ้านะครับ เพื่อที่จะลงทุนนะ ก็ลองมาดูในคลิปนี้ดูแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มไฟฟ้านะครับที่อยู่ใน SET50 นะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกก็คือหุ้น B.Grimm นะครับ หรือว่าบริษัท B.Grimm Power จำกัดมหาชน ซึ่งก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้านะครับ โดยการที่เขาเข้าไปลงทุนในบริษัทอื่นๆนะครับ ก็คือเป็นบริษัทโฮลดิ้งนั่นเองนะ ที่ลงทุนด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำนะครับ โดยที่ผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ที่ผ่านมา กำไรของตัวบริษัทนะครับ Q on Q นะครับก็ลดลงประมาณ 88.07% ส่วน Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 96.19% โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น B.Grimm นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 40 เท่า สำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1% ต่อปี ส่วนราคาในปัจจุบันก็คือ 35 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้นตัวที่2นะครับก็คือหุ้น EA หรือว่าบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ซึ่งตัวบริษัทนะครับก็ประกอบธุรกิจแบ่งออกมาเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซล กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจอื่นๆของเขา ซึ่งในส่วนของกลุ่มธุรกิจอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของธุรกิจพัฒนาและผลิตแบตเตอรี่ ธุรกิจสถานีอัดประจุไฟฟ้า และก็กลุ่มธุรกิจอื่นๆนะครับสำหรับ EA เขาก็ไม่ได้ทำธุรกิจพลังงานไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ถ้าเราดูจากสัดส่วนรายได้ธุรกิจของเขานะครับ ก็จะมาจากในส่วนของกลุ่มธุรกิจผลิตและจำหน่ายน้ำมันไบโอดีเซลประมาณ 40% นะ แล้วก็อีกประมาณ 58% นะครับ ก็จะมาจากในส่วนของกลุ่มผลิตและจำหน่ายกระแสไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน แล้วก็กลุ่มอื่นๆของเขานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูโดยภาพรวมแล้ว เราจะพบว่ารายได้ที่มาจากกลุ่มไฟฟ้าของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 58% ซึ่งผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ที่ผ่านมานะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับ Q on Q ก็ลดลงประมาณ 27.37% ส่วน Year on Year นะครับกำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 3.23% โดยที่ค่า PE ของหุ้น EA นะครับในปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 59 เท่าสำหรับอัตราการจ่ายปันผลจะอยู่ที่ประมาณ 0.3 ถึง 0.5% ต่อปี ส่วนราคาในปัจจุบันนะครับก็คือ 89 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น มาต่อกันที่หุ้นตัวที่3นะครับก็คือหุ้น EGCO หรือว่าบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ซึ่งตัวบริษัทนะครับก็ทำธุรกิจโดยการเข้าไปลงทุนในบริษัทอื่นๆ หรือว่าก็เป็นบริษัทโฮลดิ้งนั่นเองนะครับที่เข้าไปลงทุนในธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า และธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับตัวธุรกิจของเขานะครับอาทิเช่นพวกธุรกิจด้านเทคนิคการจัดการโรงไฟฟ้าหรือโรงงาน ซึ่ง EGCO นะครับก็ทำธุรกิจทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศ โดยที่ผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 65 ที่ผ่านมานะครับกำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q นะครับก็เพิ่มขึ้นมาถึง 340.58% ส่วน Year on Year ก็ไม่น้อยหน้าครับก็เพิ่มขึ้นมาถึง 603% นะครับก็ถือว่ากำไรบวกขึ้นมาทั้ง Q on Q และก็ Year on Year เยอะมากด้วยนะครับ โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น EGCO นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 21 เท่า สำหรับอัตราการจ่ายปันผลจะอยู่ที่ประมาณ 2.8 ถึง 3.5% ต่อปี และสำหรับราคาในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ 180 บาท 50 สตางค์ต่อหุ้น หุ้นตัวที่ 4 นะครับก็คือหุ้น GPSC หรือว่าบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน ซึ่ง GPSC นะครับก็เป็นบริษัทที่อยู่ในเครือปตท.เป็นบริษัทย่อยของหุ้น PTT นั่นเองนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายไฟฟ้า และมีการเข้าไปลงทุนในธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหลักของตัวบริษัท ซึ่งเขาก็ดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศ โดยที่ผลประกอบการที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น GPSC กำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q นะครับก็ลดลงประมาณ 73.19% ส่วน Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 84.13% ก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะครับทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year ในช่วงที่ผ่านมา โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันของหุ้น GPSC นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 27 เท่า สำหรับอัตราการจ่ายปันผลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2.2% ต่อปี ซึ่งราคาในปัจจุบันของหุ้น GPSC ก็อยู่ที่ 67 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น มาที่หุ้นตัวที่ 5 นะครับก็คือหุ้นกัฟหรือว่าบริษัทกัน Energy Development จำกัดมหาชน สำหรับหุ้นกัฟนะครับก็ดำเนินธุรกิจโดยการเข้าไปลงทุนในบริษัทอื่นๆ ที่ดำเนินธุรกิจด้านการผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากก๊าซธรรมชาติและพลังงานหมุนเวียน ก็เรียกได้ว่าตัวบริษัทนะครับก็ดำเนินธุรกิจโดยการเป็นบริษัทโฮลดิ้งนะ ซึ่งก็ดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศนะครับ โดยที่ผลประกอบการที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 ปี 65 ที่ผ่านมา เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q นะครับก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 11.54% ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็เพิ่มขึ้นมาถึง 107.98% ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะนะครับ โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 78 เท่า สำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 0.4 ถึง 0.9% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลค่อนข้างต่ำนะครับ พอๆกับของหุ้น BGRIM แล้วก็หุ้น EA เลยนะครับ ในส่วนของราคาของหุ้นกัฟในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ 47 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น มาที่ตัวที่ 6 นะครับ ตัวสุดท้ายในคลิปนี้ นั่นก็คือหุ้น Lush หรือว่าบริษัท Lush Group จำกัดมหาชน เรียกยากนะชื่อเขา สำหรับหุ้น Lush นะครับ ก็ทำธุรกิจโดยการเข้าไปลงทุนในบริษัทอื่นๆ ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าทั้งในประเทศและก็ในต่างประเทศนะครับ ก็คือหุ้น Lush นะครับ ก็เป็นบริษัทโฮลดิ้งอีกบริษัทหนึ่งนั่นเองนะ ส่วนใหญ่กลุ่มโรงไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นการเข้าไปลงทุนในบริษัทอื่นๆเนาะ เท่าที่เห็นนะครับ สำหรับผลประกอบการที่เกิดขึ้นในไตรมาส 1 ปี 65 ของหุ้น Lush นะครับกำไรสุทธิของตัวบริษัท Q on Q นะครับก็ลดลงประมาณ 25.61% ส่วน Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ 24.36% โดยที่ค่า PE ในปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ 8 เท่า สำหรับอัตราการจ่ายปันผลนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4-5.2% ต่อปี ก็ถือว่าให้ปันผลในระดับที่เยอะพอสมควรนะครับ สำหรับราคาของหุ้น Lush ในปัจจุบันจะอยู่ที่ 40 บาท 75 สตางค์ต่อหุ้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นที่อยู่ใน SET50 ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน 6 บริษัทนะครับหรืออาจจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า ถ้ามีมากกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับสำหรับหุ้นที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้านะที่อยู่ใน SET50 นะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปพิจารณาข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆนะครับ ประกอบดูแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าสนใจตัวไหนนะครับ ในคลิปนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง แล้วก็อย่าลืมนะครับ การลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวไหนก็ตามนะครับ ก็พิจารณาถึงความเสี่ยง รวมไปถึงข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทนั้นๆนะครับ ประกอบการตัดสินใจของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงด้วยแหละ แล้วก็เพื่อเป็นการ ให้มันมั่นใจขึ้นนะครับ เวลาที่เราจะไปลงทุนกับหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ